นี่คือบ้านของน้องอัญญาเองนี่ นี่คือตัวน้องอัญญานี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวน้องอัญญาจะไปเล่นนะคะ นี่คือฟองไฟสวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอัญญาก็มาเล่นเกม Animal Crossing ในเครื่องนี้นะคะมันมีหลายเกมเลย แต่น้องอัญญาเอาแค่ สี่เกมนะคะ เพราะว่า มันจะแบบเยอะมาก นี่ก็คือเกม Animal นี่คือบ้านของน้องอัญญาเองนี่ นี่คือตัวน้องอัญญานี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวน้องอัญญาจะไปเล่นนะคะ นี่คือฟองไฟสวยมาก เดี๋ยวน้องอัญญาไปเลย เตียงสวยไหมคะเมื่อกี้ที่ดูกัน อาจจะไม่ได้ดูเดี๋ยวน้องอัญญากลับมาบ้าน นี่ก็คือเกม Animal นะคะ มันจะรอนานนิดนึง อ่ะ เดินมานะคะ มันก็จะเก็บ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนน้องอัญญามีใครบ้าง ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออก อ่านให้น้องอัญญา น้องอัญญาอ่านไม่ออก นี่ดูกระเป๋าน้องอัญญา ถ้าจะกดนะคะ ก็ต้องกดที่ X นะคะ นี่มันก็จะมีน้องอัญญามีฟอสซิลด้วยนี่เดี๋ยวน้องอัญญาจะให้ดูนะ นี่ <laughs> ฟอสซิล F O
F
S S I L
อ่ะ
fossil
โอเคค่ะ
เดี๋ยวน้องอัญญาจะไปแล้วนะคะ
ไปไหนต่อจ๊ะ
ไปไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนมีเพื่อนด้วยเหรอ
ไม่ค่อยไปหาตังเลย ป้าบอก ไปพวกตกปลา อันนี้น้องยาก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะคะน้องยาก็เล่นๆไปงั้นแหละ ได้มาเพลินๆนะคะเกมนี้
เก่งกว่าแม่แล้วแหละแม่ไม่เคยเล่นเลย
ค่ะ แม่ไม่เคยเล่น เดี๋ยวน้องยาจะข้ามเกาะ คืออันนี้คือเกาะของน้องอัญญาเดี๋ยวน้องอัญญานะคะ ขอ นี่คือซื้อได้ทุกอย่าง แต่เราต้องเก็บตังค์ ขอไปเปลี่ยนทรงผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเปิดคลิปต่อนะนะคะน้องอัญญานะคะ ก็ได้ แต่งตัวของตัวเอง ได้แล้วค่ะนี่ถ้าเราเอามือไปเทียบเหมือน เขาอยู่ในมือแล้วนะคะ นี่นี่คือเตียงของน้องอัญญา นี่นะคะ คือเตียงของน้องอัญญา ไปกันเลยค่ะบาย วิ่งออกจากบ้าน น้องอัญญาก็จะห้าขวบ แล้วนะคะ น้องอัญญาก็จะห้าขวบแล้วนะคะ แต่น้องอัญญาก็ยัง ทำอยู่ คือคลิปแรกนะคะอัญญาไป เฮ้ยน้องอัญญาจะเก็บไปแค่ที่มาไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป้าหาเงินเอง <laughs> ปีกประหลาด สีใบ
คืออะไรคะเนี่ย
คือชื่อสีติ๊ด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  จบแล้ว
อ่าจบแล้วเหรอ
น้องแม่ แม่น้องชายพูดผิด แม่แม่นึกว่ามันจบแล้วไม่ใช่ จบชื่อแล้วค่ะนะ อย่าเปิดในเกมไม่ทัน สำหรับคลิป นี้นะคะน้องยาขอพาไปก่อนลาไปก่อนเดี๋ยววันไหนน้องยามาเล่นต่อน้องยาจะมารีวิวใหม่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า มาดูกันเลยว่าน้องยาจะเก็บตังค์ได้แค่ไหนแล้วก็ มีเพื่อนใหม่หรือ จะมีร้านอะไรมาเปิด หรือ หรืออะไรหลายอย่างพอเลยนะคะน้องยาบ๊ายบายค่ะ